รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและองค์การเภสัชกรรม ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยโรคเรื้อรัง พร้อมมอบยาเวชภัณฑ์และถุงยังชีพ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์สุวัสดิ์เซียสิริวัฒนา ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวและอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยได้มอบยาเวชภัณฑ์และถุงยังชีพจำนวน เจ็ดร้อย ชุด พร้อมกันนี้ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยโรคเรื้อรังอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม นายแพทย์พิพัฒน์ยิ่งเสรี ประธานกรรมการองค์การเภสัชกรรม และนายแพทย์สุวัสดิ์เซียสิริวัฒนา ผู้อำนวยการ มอบยาชุดผู้ประสบภัยจำนวน สองพัน ชุด ให้แก่ผู้แทนจากสำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยใน สาม อำเภอของจังหวัดปราจีนบุรี ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอกบินทร์บุรี และอำเภอประจันตคามค่ะ และในวันเดียวกันนี้ค่ะ นายแพทย์สุวัสดิ์เซียสิริวัฒนา ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ยังได้มอบยาชุดผู้ประสบภัยจำนวน หนึ่งพัน ชุด ผลิตภัณฑ์เมกะคลีนจำนวน หนึ่งพัน ซอง ให้แก่ผู้แทนจากสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด เพื่อนำไปแจกจ่ายประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม ตามโครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้าน ทั้งนี้นะคะ ในการลงพื้นที่มีตัวแทนจากกองประชาสัมพันธ์ และกองพัฒนาองค์กรเพื่อความยั่งยืน ร่วมเดินทางไปกับคณะทีมโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด เพื่อมอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาด้วยค่ะ